สวัสดีครับ L'Officiel Thailand ผมเอสคมกิจตรีมนครับ
ค่ะ BowMaylada ค่ะ
จีสุรักครับ
ครับภาคสองเนี่ยจริงๆแล้วจริงๆแล้วไม่ต่อเนื่องกับภาคแรกนะครับเพราะว่าภาคแรกเนี่ยเขาเขาตายไปแล้วเรื่องเนี่ยก็คือว่าจะเป็นเหตุการณ์ที่จะเล่าว่าอนงกับโจเนี่ยเขาเคยเจอกันทุกชาติแล้วเขาก็รักกันทุกชาติครับ
ค่ะก็ <laughs> ความท้าทายค่อนข้างเยอะค่ะ ทั้ง character ทั้งเอ่อ inner แล้วก็กายภาพด้วยอะไรเงี้ยต้องมีเรียนคิวบูเพิ่ม เรื่องภาษาก็ต้องไปเรียนเพิ่ม แล้วก็เอ่อคิวบูโบค่อนข้าง concern เพราะว่าด้วยโบมีอุบัติเหตุตรงข้อเท้าเนาะ
เอ่อ คำถามคืออะไรนะครับ คือยาว ท้าทายมากๆ เพราะว่าเป็น period เรื่องแรกของผมด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ ต้องไปเรียน ไปเรียนเพราะว่าไม่ได้พูดแค่ภาษาไทยอย่างเดียวต้องจังหวะจะโคนที่มันควรจะต้องอยู่ใน period ช่วงเวลานั้นๆอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วเราต้องเล่นเป็นคนที่ต่อสู้
เก่ง
เก่งในยุคนั้นจริง ๆ อะไรอย่างเงี้ยครับโหท้าทายมากท้าทายทุกคิวทุกวัน
ค่ะ
ทุกเมื่อ
จะทำอะไรที่เขาไม่ได้ทำมา
ใช่ครับอะไรที่ไม่เคยทำอ่ะได้ได้ได้มาทำในในอนง
ไม่เคย
ในเรื่อง
สองหมดเลยใช่ครับ
อันฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยค่ะมาสุมูสุคนค่ะมาเบิงอ่าภาพยนตร์อนงสองสามสี่ชาติจ้าสามสิบตุลาคมนี้เนาะสามสิบตุลาคมนี้กลับมาเบิงกันเยอะๆนะจ้ามาพอกันเด้อ
สามสิบ ตุลาคมนี้ขอรับในโรงภาพยนตร์ขอรับอนงภาคสอง